السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. كلنا نحتاج إلى مفتاح عندما نريد أن نفتح بابنا أو دارنا أو غرفتنا، فلا بد من المفتاح. وهناك أنواع من المفاتيح، ولكن سوف نتكلم في هذا اليوم أو على هذا الوقت المبارك ما يتعلق بمفتاح الجنة. นะครับทุกคนเนี่ยต้องมีกุญแจ แล้วก็ทุกคนก็ต้องการกุญแจนะครับในการที่จะไขประตูไขบ้านเปิดบ้านแม้กระทั่งเปิดรถนะครับสตาร์ทรถอะไรต่างๆก็ต้องด้วยกุญแจ ถึงแม้ว่าจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับกุญแจแต่ละดอกนี่จะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะกุญแจยุคปัจจุบันนี่ในโรงแรมหรูๆนี่ก็คงจะไม่ใช่กุญแจที่เราเห็นเป็นเพียงแค่เศษพลาสติกที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็แค่เราไปแตะหรือว่าไปสอดเสียบเข้าไปก็จะเปิดประตูแต่มิฟตาห์ที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือمفتاح الجنة مفتاح الجنة شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله هذا هو المفتاح هذا هو مفتاح الجنة من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة ใครก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะจบสิ้นคำพูดของเขาด้วยจบชีวิตของเขาสิ้นชีวิตของเขานี่ด้วยกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่แน่นอนที่สุดว่ารอซูลุลลอฮ์ก็รับประกันว่าเขาสามารถที่จะเข้าสวรรค์อันนี้คือเป็นมิฟตาห์ดอกใหญ่นะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์อัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่เป็นเป็นกุญแจดอกใหญ่นั้นพอกุญแจดอกใหญ่นี่เขาก็จะต้องมีมีเส้นหยักมีรอยหยักของเขามีถ้าหากว่าเป็นบัตรตอกบัตรก็ต้องมีรหัสลับของเขาอันนั้นรหัสลับของกุญแจดอกนี้เนี่ยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่อย่างน้อยที่สุดก็คือมีมีเจ็ดรหัสด้วยกันนะฮะซึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะส่วนหนึ่ง อันดับแรกก็คืออัลอิลมุ อัลอิลมุ อัลอิลมุอัลมุนาฟีลิลญะฮลีก็คือความรู้ นะความรู้ที่มีต่อ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ เราจะต้องมีความรู้ที่สามารถที่จะปลอดจากความเป็นญาฮิลให้ได้ นะครับอัลอิลมุ ต้องรู้ต้องรู้ว่าชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่เป็นยังไงมีรูปร่างหน้าตายังไงมี เอ่อ เขาเรียกว่ามีบารมียังไง Kehebatan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ความยิ่งใหญ่ของชะฮาดะห์นี่เป็นยังไงบ้างเราต้องรู้ เพราะถ้าหากว่าเราไม่รู้เนี่ย ต่อให้โอบามามาอยู่ ชิดกับเราเราก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้เนี่ย มี มีอะไรนะมีอำนาจแค่ไหน ต่อให้นายพลต่อให้ จอมพลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มาอยู่กับเราเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกหวั่นเกรงเราก็ไม่รู้สึกหวั่นกลัว นะครับเพราะว่าเราไม่รู้จัก นะฮะแค่คนตัวดำเล็กๆเราอาจจะโตกว่าใหญ่กว่าเขาด้วยซ้ำไปเราเราอาจจะไม่รู้แต่พอเรารู้เนี่ย เรารู้จักเนี่ยแน่นอนทำทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกหวั่นเกรงยิ่งขึ้นนะในบารมีในอำนาจของเขาเช่นเดียวกันกับความรู้ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อันนี้อันดับแรก อันดับที่สองเนี่ยรู้อย่างเดียวไม่พอต้องอัลยากีน ยากีน ยากีนอัลมุนาฟีลิชักที่ไม่มีชักใดๆทั้งสิ้นที่ไม่มีการเคลือบแคลงสงสัยใดๆทั้งสิ้นต้องยากีนด้วย ยากีนในที่นี้หมายถึงว่ามั่นใจ นะครับในตัวของที่เรารู้จักเนี่ย ถ้าเรารู้จักเสือนี่เราก็ต้องมั่นใจว่าเสือนี่ธรรมชาติของเสือนี่เป็นยังไง นะครับอย่างเช่นที่หะดีษบอกว่ามันมันคอฟะ อัดลัจวะมันอัจลัดอัดละจ บะลกัลมันซิล ใครก็แล้วแต่ที่ กลัวจริงๆเนี่ย เขาก็จะต้องเดินทาง ช่วง ก่อนก่อนค่ำ นะฮะก่อนค่ำถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะเดินทางในช่วงช่วงกลางวันได้เนี่ยแต่ว่าเขากลัวในเวลากลางคืนนี่แน่นอนที่สุดเขาก็ต้องหาวิธีการที่จะเดินทางกลับหรือว่าเดินทางไปในช่วงหัวค่ำหน่อย ว่ามันอัดละจะบะลกัลมันซิลแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่เดินทาง หัวค่ำเนี่ย นะฮะยังไม่มืดเนี่ย แน่นอนก็เขาก็จะเดินทางถึงที่บ้านด้วยด้วยด้วยปลอดภัยเพราะว่าถ้าหากว่ายิ่งเขาเดินทางในเวลากลางคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะฮะในในอดีตนะฮะ ในขณะที่เดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายอะไรต่างๆนะฮะสัตว์อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด ฉะนั้น เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอัลยากีน ที่ว่า สามารถที่จะให้เรารับรู้ว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และก็อัลอิลมุเนี่ย นะครับว่าเราสามารถที่จะ ทำให้เกิดความหวั่นเกรงเอ่อเรียกหวั่นกลัวเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กุญแจหรือว่ารหัสที่สามเนี่ย ก็คืออัลกอบูล การน้อมรับ ทุกอย่างที่เป็นคำสอนของ นัยยะทั้งหมดคำสอนทั้งหมดที่อยู่ในอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นี่เราต้องรับทั้งหมดอุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะ ต้องรับทั้งหมดทุกอิริยาบถของเราทุกช่วงอายุของเรา ทุกเทศกาล ทุกอารมณ์ไม่ว่าเราจะอยู่ในอารมณ์ไหนอารมณ์มีความสุขอารมณ์โกรธอารมณ์ ขี้เกียจอารมณ์ขยัน กลางวันกลางคืนฤดูร้อนฤดูหนาว ทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องอัลกอบูลให้ได้ ไม่ได้หมายความว่า พอเราอยู่ปกติสุขเนี่ยเรารับอิสลามเต็มที่แต่พอเราจะเฉลิมฉลองพอเรามีความสุขเนี่ย ตอนนั้นเราทิ้งอิสลามซะ เรียกคาราโอเกะมาเรียกดนตรีมานี่เพื่อที่จะเฉลิมฉลองแม้แม้เพียงแค่วันเดียว อันนั้นก็ไม่ไม่ถือว่าคนคนนั้นสามารถปฏิบัติหรือว่าน้อมรับอิสลามได้อย่างสมบูรณ์อันนี้อัลกอบูล ดอกที่สี่นี่ก็คืออัลอินกิยาตก็คือหรือว่าอัลอิตติบะ ติบะนี่ปฏิบัติตาม การทำทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น เงื่อนไข ของอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เกี่ยวกับเรื่องนี้นี่อัลกุรอานบอกว่า อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ ฟัตตะบิอูนี อัลกุรอานไม่ได้บอกว่าอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอู ใครก็แล้วแต่ที่รักอัลลอฮ์นี่จงจงตามอัลลอฮ์ อัลกุรอานไม่ได้บอกให้ตามอัลลอฮ์เพราะเราจะตามอัลลอฮ์ยังไง อัลลอฮ์ไม่มีตัวตนที่สามารถที่จะเรามองมองเห็นได้ว่าละหมาดยังไงถือศีลอดยังไงซิยามยังไงซะกาตยังไง นะครับแต่อัลลอฮ์บอกว่าฟัตตะบิอูนีในอัลกุรอานบอกว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีตามฉันตามนบี ตามนบีตรงนี้นี่หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเอาอย่าง นะครับ ตัวอย่างของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแม้ว่าเราตามนบีก็คือถือว่าเป็นตามอัลลอฮ์อยู่แล้วแต่เราจะตามอัลลอฮ์ โดย สังลังทรงเนี่ย โดยอะไรนะครับ เอ่ออะไรนะสังลังทรงเนี่ยอะไร นะโดยตรงเนี่ยเราไม่สามารถปฏิบัติได้ใช่ไหม นะดังนั้นอัลลอฮ์จึงส่งนบีมาเพื่อให้เราเนี่ยอิตติบะให้ได้ อันนี้ ดอกที่ดอกที่สี่ดอกที่ห้าอะไร ดอกต่อไปนี่เป็นเรื่องของ หลังจากอัลอินกิยาดวะอัลอิตติบะแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของอัลมะฮับบะห์ นะอัลมะฮับบะห์ก็คือ ความรัก รักในกะลิมะห์นี้ รักที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขของกะลิมะห์นี้และก็รักทุกคนที่เป็นสมาชิกของกะลิมะห์นี้ ในมะฮับบะห์ทุกอย่าง ในเรื่องของความรักเนี่ย โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเราหลายๆคนหลายๆฝ่ายหลายๆสำนักหลายๆลัทธิเนี่ย ตกเหวในเรื่องของความรักเนี่ย นะครับเพราะว่ารักไปคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งแต่ว่าต้องไปเกลียดอีกคนหนึ่งเกลียดอย่างเดียวไม่พอต้องไปด่าต้องไปสาปแช่งอีกคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งไม่ได้อันนี้เป็นลัทธิลัทธิแห่งความเกลียดลัทธิที่สะสมในเรื่องของความบาดหมางก็ไม่ใช่ นะฮะรักเนี่ยเรารักกะลิมะห์นี้ รักที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขของกะลิมะห์นี้และก็รักทุกคนที่อยู่ในสมาชิกของกะลิมะห์นี้ นะอัลมะฮับบะห์ อัลมะฮับบะห์นี่อัลมะฮับบะห์นี่รุกนุนมินัลอีมาน มันอะฮับบะลิลลาห์ วะอับฆดลิลลาห์วะอาตาลิลลาห์วะมะนะอะลิลลาห์ฟะกอดิสตักมะลัลอีมาน ใครก็แล้วแต่ที่รักเพื่ออัลลอฮ์เคืองโกรธเพื่ออัลลอฮ์ให้เพื่ออัลลอฮ์และก็ระงับเพื่ออัลลอฮ์นี่คนคนนี้ก็สามารถที่จะขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีอีหม่านที่สมบูรณ์แล้ว นะฮะอันนี้อัลมะฮับบะห์เป็นสิ่งที่ใหญ่มากมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกันอีกนานนะในเรื่องของคำว่าอัลมะฮับบะห์ ที่หกเนี่ย อัลอิคลาส ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเรียงลำดับเรียงยังไงซึ่งการเรียงลำดับนี้ไม่ใช่ว่าเรียงลำดับในเรื่องของความสำคัญแต่ว่าลิลฮัสรีฟะกอตนะฮะอัลอิคลาสซึ่งเราทุกคนก็ รับทราบนะฮะว่าอิคลาสคืออะไร นะฮะจำเป็นที่จะต้องเราเรียนรู้ต้องยะกีนต้องกอบูลและก็อัลอินกิยาต และก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ มีความ มะฮับบะห์นี่ด้วยความอิคลาสต่อ Allah سبحانه และ تعالى ลานับตะกีฆอยรัน อิลลาวะจฮุลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นะครับอัลอิคลาสและก็ดอกที่สี่หรือว่ารหัสรหัสที่รหัสสุดท้ายรหัสที่เจ็ดก็คือ อัสซิรกุ สัจจะ สัจจะทั้งคำพูด หัวใจและก็การกระทำนะครับอัสซิรกุ อะลัยกุมบิสซิรกิฟะอินนัสซิรกะยะฮดีอิลัลบิรวัลบิรยะฮดีอิลัลญันนะห์เห็นไหมฮะมันก็สู่ในเรื่องของอัลญันนะห์เช่นเดียวกัน นะฮะอัสซิรกุนี่ก็คูนูมะอัสซิดดีกีน คูนูมะอัสซิดดีกีนนะเราต้องอยู่พร้อมกับคนที่ซิดดีกอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าในเรื่องของการกระทำคำพูดและก็ หัวใจของเราซึ่งทุกอย่างนี่ทั้งเจ็ดดอกทั้งเจ็ดรหัสเนี่ยมีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวก็คืออัสซะบาตเราจะต้องยืนหยัดอย่างมั่นคง กับคำนี้และก็เงื่อนไขทั้งเจ็ดประการนี้นี่ฮัตตัลเมาจนกระทั่งเราเสียชีวิต จะหลุดไม่ได้แม้แต่แม้แต่นิดเดียว นะแม้แต่วินาทีเดียวดังนั้นก็คิดว่า ในช่วงรอมฎอนที่จะถึงนี้เนี่ยขอให้เราพยายามที่จะรดน้ำพยายามที่จะไปกัดกร่อนอะไรสนิมไปทำความสะอาดนะฮะที่เป็นรอยหยักของกุญแจเนี่ยทั้งอย่างน้อยที่สุดทั้งเจ็ดเจ็ดดอกเจ็ดรหัสเนี่ยเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไขกุญแจประตูสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้นะครับในช่วงเดือนรอมฎอนนี้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะอุฟวิดุอัมรีอิลัลลอฮ์อินนัลลอฮะบะซีรุนบิลอิบาดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์